เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบนมือถือ Infinix Hot 30i มาดูกันว่าเกม RoV แล้วก็ Free Fire PUBG ลื่นไหมผมไปลองเล่นเมื่อคืนนะครับ เรียกว่า คุ้มนะกับราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ หรือ 3,200 บาท ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 90 Hz เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับ CPU เนี่ยจะเป็นของUnisoc T606 นะครับ แบต 5,000 เลยนะทุกคน มีชาร์จไวด้วยนะครับผมหน้าจอใหญ่ดี แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นเกม RoV นะครับ frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่ากินขาดทุกคน ดีไซน์เหมือนมือถือราคาหลักหมื่นเลยที่เขาขายกันหมื่นแบบ 10,900 อ่ะประมาณนี้ แต่เรื่องการใช้งานผมว่ามันก็โอเคนะ แทบจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นรุ่นแรม4 ROM 128 นะครับ เพิ่มแรมได้ด้วยนะครับ การตั้งค่าของเกม RoV นะครับผม การแสดงผลเนี่ยจะได้แค่ขั้นสูงนะครับ อย่างอื่นได้ถึงสูงมากนะครับ แล้วก็ FPS นะครับ 60 FPS หรือขั้นสูงนะครับ เขาโครงเปิดได้ปกตินะครับ โอเค ก็ปรับสุดประมาณนี้เลยของรุ่นนี้นะครับผม เนี่ยจะค่อนข้างหน่วงๆหน่อยๆทุกคน เวลากด เมนูต่างๆนะครับ หรือเข้าเกม จะค่อนข้างหน่วง แต่ว่าเวลาไปเล่นเกมเนี่ย มันก็เล่นเกมได้ลื่นอยู่นะทุกคน มันมีโหมดเกมด้วย เครื่องนี้รับสัญญาณ Wi-Fi Hotspot นะครับ รองรับ 2.4 แล้วก็ 5 GHz ด้วยนะครับผมใช้เน็ตเป็นเน็ต 15 เมกนะครับ เป็นเน็ตปล่อย Hotspot Wi-Fi นะครับผม ถ้าใครที่แบบเน็ต 3 เมก 4 เมก หรือ 2 เมกแบบนี้อาจจะ frame rate ไม่ค่อยนิ่งนะครับผม แต่ผมไปลองเล่นมามันอยู่ที่ประมาณ frame rate 59 61 frame rate เลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
การโหลดเข้าเกมก็ประมาณนี้นะครับผม
ศัตรูไปด้วยกัน
มีกระตุกนิดๆนะทุกคนเท่าที่ไปลองเล่นมา นี่ frame rate 60 frame rate นะครับ เวลาที่ไม่ได้บวก แล้วก็บางทีมันก็ขึ้นไป 61 frame rate นะครับ
ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
ย่าไง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า ฮ่า
Ultimate.
ฮ่า ฮ่า
Ultimate.
ย่าข้างบนนี้ ย่า
You have defeated an enemy. Onslaught.
ตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่ข้างบนนี้ ทำไม
Ultimate.
ฉันถึงร้องไห้กัน
Double kill.
ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
Bloodbath. Defeated. Onslaught. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Dominating.
ไง
Bloodbath.
ประหลาดใจละสิ
Double kill.
นี่บางทีก็ลงอยู่ที่ประมาณ 54 frame rate นะครับ เน็ตผมมัน น่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตด้วยนะครับ สัญญาณเน็ต ประมาณนี้ลองเล่นให้ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ ให้ดู frame rate อาจจะมองไม่เห็นยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน มันอยู่ที่ประมาณ 54-61 frame rate นะครับผม แต่ถ้าบวกหนักๆ หรือคนที่แบบ rank heroic สูงๆอาจจะ drop เยอะลงไปหน่อย อยู่ที่ประมาณ 45 frame rate นะครับ ก็แนะนำให้ปรับกลางๆ หรือปรับต่ำเล่นดีกว่าอันนี้แบตเตอรี่โอ้โห กินไป 1% เมื่อคืนชาร์จแบตไป 100 นะ ทุกคนทิ้งไว้ทั้งคืนนะ 100 เนี่ย เรามาเล่นเกมนี้ต่อกินไปแค่ 1% เอง การเข้าเกม Free Fire นะครับ ค่อนข้างไวอยู่นะครับ แรม 4 จริงๆ แล้วผมว่ามันก็พอนะ เพียงพอต่อการใช้งานแบบน้องๆ เพื่อนๆ ที่แบบใช้ทั่วไป เล่นเกมแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มแรมได้ก็ขยายแรมเอา ซึ่งถ้าเป็นแรม 8 มันก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 4,000 บาทเลย ผมแนะนำรุ่น G88 ดีกว่านะทุกคนรุ่น G88 Helio ก็ได้หรือว่า Snapdragon ดีกว่า การตั้งค่าของเกม Free Fire ก็ประมาณนี้ผมปรับประมาณ 80 เลยนะทุกคน Free Fire มันค่อนข้างหน่วงๆถ้าปรับสุดนะครับ นี่ก็จะปรับสุดประมาณนี้เลย Shadow นะครับคมชัดระดับขั้นสูง Ocean นะครับ แล้วก็ frame rate สูงเปิดสุดหมดประมาณนี้ นะครับผม บันทึกวิดีโอหน้าจอได้นะครับบนตัวเครื่องสำหรับน้องๆที่จะเอามา cast เกมนะครับ แล้วก็ rank หรือเลเวลผมไม่สูงนะครับผมอาจจะสุ่มเจอบอทยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ไปลองเล่นเมื่อคืนนะเมื่อคืนก็เล่นได้ดี
This place again.
เมื่อคืนก็เล่นได้ดีนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
น่าจะเป็นที่ฟิล์ม น้องๆฟิล์มมันติดมามันเป็นฟิล์มใส มัน touch แล้วมันเหนืดๆอะเหนืดๆนิดนึงนะครับอาจจะต้อง เอาแป้งมาเทใส่มือหรือว่าเทใส่หน้าจอให้มัน touch ลื่นๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นที่นิ้วมือผมด้วย รู้สึกเวลาเลื่อนหันมุมมองอะไรเงี้ยเหนืดๆนิดหน่อยนะครับ
ไปตรงนั้น
นี่ เรื่องการ touch screen นะครับจอ 90 เฮิร์ตซ์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าเวลาโหลด
ไปตรงนั้น
feed เลื่อนหน้าจอมันลื่นดี แต่ว่า Free Fire รู้สึกหน่วงๆอ่ะทุกคน
ไปตรงนั้น
แต่ว่าผมไปลองเล่นเกม PUBG คือไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเลยนะเรื่องความไวคือ touch หันมุมมองได้ไวดีกว่า ได้ลื่นดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็น Free Fire รู้สึกหน่วงๆน่าจะเป็นที่การตั้งค่าหรือตัวเกมด้วยนะครับ
ช่วยด้วย ของอยู่นี่
แต่ถ้าเล่นใครที่เล่นมือถือ 2-3 พัน 4,000 มาก่อน มันอาจจะรู้สึกว่ามันลื่นๆเลยกับรุ่นนี้นะครับ โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย นึกว่าบอท <laughs> นึกว่าบอท เฮ้ย ด้านหลังน่าจะบอทนะครับ นี่พวกนี้น่าจะบอทนะทุกคน เมื่อกี้นึกว่าบอท เห็นตั้งไอวอล บางทีมันก็ยิงเหมือนบอท คนมันก็ยิงเหมือนบอทเลย บอทหรือเปล่านะ ด้านล่างหรือว่าตี้เขาหรือเปล่า เห็นวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับผม น่าจะบอท
Double kill.
นี้น่าจะคนนะครับ
Triple kill.
ผมแรงไม่สูงนะ อาจจะสุ่มเจอบอทหน่อยนะครับผม มันจะเจอตี้ประมาณตี้หนึ่งสองตี้ประมาณนี้แหละ
พบศัตรูแล้ว
Quadra kill. Dominating.
หน่วงนิดหน่อยนะครับ ถ้าปรับสุด น่าจะคนนะ นี่ตั้งไอวอล เห็นตั้งไอวอลน่าจะคนนะ โอเค นึกว่าบอท
ขอกระสุนหน่อย ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
พบศัตรูแล้ว ตรงนี้โต้ตอบได้ ไปตรงนั้น
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกม Free Fire กันให้ดูประมาณนี้เลยนะครับเรียกว่า ปรับสุดเล่นได้สบายๆนะ อาจจะมีกระตุกหรือหน่วงๆบ้างนะครับ ถ้าเล่นตาที่3ที่4มันจะค่อนข้าง lag ๆมีความร้อนนิดหน่อยละกันนะครับผมเรื่องแบตถือว่าอึดนะครับ แล้วก็นะครับผมแนะนำให้ไปติดฟิล์มยี่ห้อดีๆเลยนะครับ ผมเกม Roblox ซึ่งก็ไปลองเล่นใน preview ให้ดูแล้วนะครับผม Roblox ถ้าเป็น map Football map Happy Land นะครับหลักๆเลยคือเล่นได้นะครับ ถ้า rank ไม่เลเวลยังไม่สูงอยู่นะครับ เล่นได้แบบลื่นๆหรือว่าสบายๆนะครับ แต่ว่าส่วนมาก มันจะช้าหรือโหลด feed โหลด item ช้าแรกๆเท่านั้นน่ะส่วนมากนะครับ แล้วก็มีบางครั้งนะ <laughs> บางครั้งมีอาการกระตุกอ่ะ มันน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือ map ของมันแต่ละ map อ่ะ หน้าจอมันโดนไฟสตูดิโอนะครับ อาจจะดูซีดๆหน่อยนะทุกคน แต่หน้าจอสดๆ สวยอยู่นะครับ สู้แสงได้นิดนึง แต่ก็อย่างว่าเลยมันไม่ใช่หน้าจอ Full HD แล้วก็ มันเป็นมือถือราคา 3,000 กว่าบาทเอง ส่วนการเล่นเกมนะครับกับมือถือ Infinix Hot 30i เนี่ยถือว่าคุ้มนะ ลื่นดีนะครับผม แต่ก็มีอย่างที่บอกเลยก็คือเรื่องทัชสกรีนเรื่องฟิล์มละกันนะครับ กับราคานี้ 3,200 บาท ถือว่าคุ้มได้สเปคขนาดนี้ที่เอามาเล่นเกมใช้งานทั่วไปนะครับ ได้แรม4บวก4เป็น8กิกด้วยนะครับ ROM 128กิกเลย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ